3 อาจารย์ดัง ทักแรง ปี 2567 นี้ อึ้งกันทั้งบ้าน กากบาทกลางฝ่ามือ ชีวิตจะพลิกเป็นเศรษฐี ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ 3 อาจารย์ดัง ทักแรง ปี 2567 นี้ อึ้งกันทั้งบ้าน กากบาทกลางฝ่ามือ ชีวิตจะพลิกเป็นเศรษฐี เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ เปิดดวง ทำนาย ดวงชะตา โหราศาสตร์ที่แม่นที่สุด หมอดูดัง ทักแรง อาจารย์ไพศาล แสนชัย นิมิตแม่นยังกะตาเห็น ปี 2567 ชีวิตจะพลิกผัน ดวงชะตาจะเปลี่ยนแปลง งานดีๆจะเข้าหา จะมีเงินเพิ่มขึ้น บ้าน รถ รถใหม่ป้ายแดงที่อยากได้ คนที่ไม่มีคู่ ก็จะพบคู่แท้ สำหรับคนที่มีหนี้ ก็จะหมดหนี้ หมดสิน อย่างไรก็ตาม มีดีก็ต้องมีร้าย แล้วก็ต้องมีสิ่งที่ท่านต้องระวังเช่นเดียวกัน ตามดวงชะตา โหราศาสตร์ที่แม่นที่สุด และหมอดูตาบอด ยังทำนายไว้ว่า ปี 2024 หรือปี 2567 นี้ ดวงชะตาจะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยก็ว่าได้ ดวงเฮง ดวงรวย จะมีเงินเพิ่มขึ้น มีบ้าน มีรถ และยังมีธุรกิจเพิ่มขึ้น เงินไหลมาเทมา คนที่ไม่มีคู่ ก็จะพบคู่แท้ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ก็จะเข้าใจซึ่งกันและกันมากขึ้น คนที่เป็นหนี้ ก็จะมีเงินปลดหนี้ ปลดสิน เงินไหลมาเทมา เทวดาประทานพรให้ จะร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีหน้าใหม่ รุ่นแรกของวงตระกูล คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ อย่างไรก็ตาม มีดีก็ต้องมีร้าย แล้วก็ต้องมีสิ่งที่ท่านต้องระวังเช่นกัน สำหรับปีนี้ ปีพุทธศักราช 2567 ท่านจะร่ำรวยอย่างแน่นอน โชคลาภจะเข้าหาตลอด และจะเข้าหาตลอดชีวิตจนสิ้นอายุขัย สวัสดีคนที่มีบารมีเศรษฐีทุกท่าน หากท่านใดที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ สัญลักษณ์เทวดามาเกิด ฟ้าลิขิต โชคชะตาวาสนาของท่านนั้นจะเปลี่ยนแปลง 4 ปีจะมีเพียงครั้งหนึ่งเท่านั้น ดวงชะตาจะมีเกณฑ์จะได้เป็นเศรษฐีหน้าใหม่ รุ่นแรกของวงตระกูล นับจากนี้เป็นต้นไป ปีพุทธศักราช 2567 ดวงชะตาของท่านจะพุ่งแรง เอาช้างเอางามาผูกเชือกไว้ก็ไม่อยู่ ถ้าคนใดที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ถึงเวลาแล้ว ท่านจะไม่เหนื่อยอีกต่อไป ราหู ดาวนพเคราะห์ เคลื่อนย้ายครั้งนี้ จะส่งผลให้ดวงชะตาของตัวท่าน มีเกณฑ์จะพลิกผัน จากหลังมือเป็นหน้ามือ จากร้ายกลายเป็นดี ทั้งเรื่องของการงาน การเงิน สุขภาพ และความรัก รวมไปถึงการเสี่ยงโชค เสี่ยงลาภ ถึงแม้ว่าในอดีตที่ผ่านมานั้น อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ผิดพลาด หรือดวงไม่ค่อยดี มีอุปสรรคและปัญหาต่างๆ เข้ามาในชีวิต สิ่งที่ท่านผ่านมานั้น มีอยู่สองปัจจัยสำคัญหลักๆ ก็คือ ที่ทำให้ดวงของท่านตก ดวงของท่านโชคร้าย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราหู และดาวนพเคราะห์ แต่เมื่อราหูเคลื่อนย้าย ดาวนพเคราะห์จะเปลี่ยนแปลง จึงทำให้ดวงชะตาของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น จากโชคร้ายก็จะกลายเป็นโชคดี จากที่ยากจนก็จะกลายเป็นเศรษฐี เหลือกินเหลือใช้ มีเงิน มีงานที่ดีเข้ามา การเงิน การงานก็จะเริ่มดีขึ้น ดวงชะตาของคนเรานั้น ถึงแม้ว่าจะโชคดีอย่างไรก็ตาม เมื่อมีโชคดีก็ต้องมีโชคร้าย มีกลางวันก็ต้องมีกลางคืน แล้วก็ต้องมีสิ่งที่ท่านต้องระวังเช่นกัน และคำทำนายต่อไปนี้ เป็นการทำนายดวงชะตาของคนกากบาทกลางฝ่ามือโดยตรง ในการใช้ชีวิต สิ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังนับจากนี้เป็นต้นไป ถึงแม้ว่าในอดีตที่ผ่านมาจะโชคร้ายเพียงใดก็ตาม นับจากนี้เป็นต้นไป ถึงเวลาแล้วที่ชีวิตจะพลิกผัน จะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เพราะมีสิ่งหนึ่งที่ท่านอาจไม่เคยรู้มาก่อน ว่าดวงชะตาของตัวท่านนั้น มีความสัมพันธ์กับเหล่าเทวดา กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งลี้ลับที่ตามองไม่เห็น คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เทวดามาเกิดอย่างแท้จริง นับจากนี้เป็นต้นไป อาจารย์ก็ขอกล่าวคำว่า ดวงชะตาของตัวท่านนั้นจะโดดเด่นไปในด้านการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ การเสี่ยงดวง การเงิน การงาน ก็จะเริ่มดีขึ้น แต่ก็ต้องมีสิ่งที่ท่านต้องระวังเช่นกัน ต่อจากนี้ไปก็ขอแนะนำคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ในเรื่องของการดำเนินชีวิต หากท่านอยากเป็นคนหนึ่งที่โชคดี และดวงดีตลอดไป ให้พิมพ์คำว่า สาธุ 3 ครั้ง ข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งบุญ น้อมรับคำทำนายทุกประการ เพื่อเป็นการเสริมดวง เปิดดวงรับทรัพย์ รับโชค หากคนใดที่กำลังมีปัญหาต่างๆเหล่านี้ ก็จะคลี่คลายหายไปจนหมดสิ้น มีโอกาสที่จะถูกหวยรางวัลใหญ่ ชีวิตจะดีขึ้นทุกทิศทุกทาง ทั้งทางด้านการเงิน การงาน ความรัก และสุขภาพ อาจารย์ไพศาลแสนชัย ท่านท่องเอาไว้แล้ว ตามดวงชะตา โหราศาสตร์ที่แม่นที่สุด แล้วหมอดูตาบอด ก็ยังได้ทำนายไว้ว่า ปี 2567 ดวงชะตาจะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เลยก็ว่าได้ ดวงเฮง ดวงรวย จะมีเงินเพิ่มขึ้น มีบ้าน มีรถ แล้วก็ยังมีธุรกิจเพิ่มขึ้น เงินไหลมาเทมา คนที่ยังไม่มีคู่ ก็จะพบคู่แท้ สำหรับคนที่มีอยู่แล้ว ก็จะเข้าใจซึ่งกันและกันมากยิ่งขึ้น คนที่เป็นหนี้ก็จะมีเงินปลดหนี้ปลดสิน เงินไหลมาเทมา ฟ้าประทานพรให้ จะร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ อย่างไรก็ตาม มีดีก็ต้องมีร้าย ก็ต้องมีสิ่งที่ท่านต้องระมัดระวังเช่นกัน สำหรับปีนี้ ปีพุทธศักราช 2567 ท่านจะร่ำรวยอย่างแน่นอน โชคลาภจะเข้าหาตลอด จนสิ้นอายุขัย ถ้าท่านเป็นคนหนึ่งที่ชอบดูดวง ก็จะรู้ดีว่า คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น จะเกี่ยวข้องกับเหล่าเทวดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทุกพรหมโลก คนใดก็ตามที่มีปัญหาและอุปสรรคการเงินการงาน รายได้ติดขัด หรือปัญหาหนี้สินต่างๆ เวลาทำบุญทำทาน สร้างบุญสร้างกุศล ให้ท่านอุทิศส่วนกุศลเหล่านั้น ทั้งชาติปางก่อน และชาตินี้ อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร และสิ่งที่ปกปักรักษาที่ท่านเคารพนับถือ ที่เคยล่วงเกิน ทั้งกาย วาจา ใจ ตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี ขออโหสิกรรม มารับเอาบุญกุศลเหล่านี้ จากดวงร้ายก็จะกลายเป็นดวงดี มีเงินมีทอง มีงานดีๆเข้ามาหา และที่สำคัญไปกว่านั้น จะมีโชคลาภหล่นทับ รับทรัพย์ แบบไม่ทันตั้งตัว ท่านอาจจะได้จับเงินล้านในชั่วข้ามคืนก็อาจเป็นไปได้ ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ สาเหตุที่ตัวท่านนั้น เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภมักจะผิดหวังซ้ำๆ นั้นหมายความว่า ดวงชะตาของท่านมีบางสิ่งบางอย่างขัดขวาง เราจึงขอแนะนำให้ท่านทำบุญทำทาน หมั่นทำบุญ สร้างบุญ สร้างกุศลไปเรื่อยๆ ซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำได้ง่าย และได้ผลดีที่สุด ถ้าท่านใดที่ทำด้วยใจบริสุทธิ์ ดวงชะตาของตัวท่านนั้นจะดีขึ้นอย่างแน่นอน ไม่เชื่อแต่อย่าลบหลู่เด็ดขาด เพราะลูกหลานของข้าพเจ้าได้นำไปปรับใช้ นำเอาไปปฏิบัติตามชีวิตดีขึ้น หน้ามือเป็นหลังมือ จากร้ายกลายเป็นดี และจะมีหรือไม่มีสิ่งใดมาขัดขวางดวงชะตาของพวกท่านได้อีกต่อไป ต้นปีพุทธศักราช 2567 นี้ ดวงชะตาของท่านจะเปลี่ยนแปลงจากร้ายกลายเป็นดี จากที่ไม่มีก็จะกลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ โชคลาภจะหลั่งไหลเข้าหาแบบไม่ขาดสาย คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดเอาไว้ ก็จะสมดังปรารถนา ต้นปีดวงชะตาจะเปลี่ยนแปลง หากคนใดที่กำลังรู้สึกว่าการเงินขัดสน การเงินมีปัญหา มีอุปสรรค ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหนี้สิน ภาระค่าใช้จ่ายต่างๆเพิ่มขึ้น ถ้าเป็นแบบนั้น ดวงการเงินของท่านกำลังเริ่มดีขึ้น จะมีเงินปลดหนี้ ปลดสิน เทวดาจะเพิ่มช่องทางในการหาเงิน คนที่ไม่มีงานทำก็จะมีงานดีๆเข้ามาหาจนล้นมือ จะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชีวิต เพื่อนฝูง ญาติพี่น้องก็จะเข้าหาเช่นกัน อาจจะมีการหยิบยืมเงิน ซึ่งตัวท่านนั้นเป็นคนใจดีอยู่แล้ว ให้เขายืมเงินได้ง่าย แต่พอวันหนึ่งที่ท่านไม่ให้ หรือช่วยเหลือเขาไม่ได้ พวกเขาเหล่านั้นก็จะกล่าวหาว่าตัวท่านนั้นเป็นคนที่ใจดำไม่ช่วยเหลือคนอื่นๆ และมีโอกาสสูงที่ตัวท่านนั้นอาจจะไม่ได้เงินก้อนนั้นคืนมา เพราะเรื่องเงินเงินทองทองนั้นไม่เข้าใครออกใคร ญาติพี่น้องก็จะกลายเป็นศัตรูกันได้ ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ ก็ให้ช่วยเหลือเป็นอย่างอื่นแทน ที่ไม่ใช่การยืมเงิน และอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะเตือนท่านเอาไว้ คือห้ามไปเซ็นค้ำประกันให้ใครเด็ดขาด ญาติพี่น้อง เพื่อนสนิท หรือคนที่ไว้ใจ หรือคนที่ท่านเคารพนับถือ ห้ามเซ็นค้ำประกันให้ใครเด็ดขาด เพราะเรื่องเงินเงินทองทองนั้นเป็นดั่งมีดสองคม ซึ่งจะทำให้ท่านเดือดร้อนตามมาภายหลังอย่างแน่นอน กากบาทกลางฝ่ามือ มีความสัมพันธ์กับเหล่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราทุกคนก็รู้กันดีอยู่แล้วว่า เทวดานั้นเป็นคนที่มีบุญบารมี วาสนาสูง หากใครคนใดที่ชอบทำบุญทำทาน ดวงของท่านนั้นจะมีโชคลาภหลั่งไหลเข้าหาแบบไม่ขาดสาย ซื้อเลข ซื้อหวย รางวัลที่หนึ่งก็จะวิ่งเข้าหาตัวท่านอย่างแน่นอน ต้นปีนี้ดวงชะตาจะโดดเด่นไปทางด้านการเสี่ยงโชค เสี่ยงลาภ มีโอกาสได้จับเงินล้านในชั่วข้ามคืน ดวงชะตาตามหาโภคทรัพย์เปิด ให้ตัวท่านนั้นลองซื้อลอตเตอรี่ไว้สักใบ สองใบ รางวัลที่หนึ่งจะวิ่งเข้าหาตัวท่านอย่างแน่นอนค่ะ แนะนำว่าให้ท่านหาซื้อกับคนที่ยากจน คนแก่ คนพิการ เพื่อเป็นการช่วยเหลือ เป็นบุญครั้งยิ่งใหญ่ พวกเขาเหล่านั้นจะนำโชคลาภมาให้ท่าน ให้ท่านหมั่นทำบุญทำทาน ไถ่ชีวิต สัตว์น้อยใหญ่ที่กำลังถูกฆ่า ช่วยคนทุกข์ยากด้วยใจบริสุทธิ์ บุญกุศลเหล่านั้นจะเป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่มหาศาล จะช่วยให้ชีวิตของท่านนั้นราบรื่น ครอบครัว การเงินการงาน และความรักก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทอญ สาธุ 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 คลิปต่างๆจัดทำขึ้นเพื่อสืบสานและอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อ คติธรรมคำสอน เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลัง หรือปัจจุบัน ขอให้ฟังหรือดูเพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดีนำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องเติมบุญชาแนลขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ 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 ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ